Mister Green. Welcome to my channel, Hot News.
เปิดค่าตัวแมตช์ชิงแชมป์โลกศรีสะเกษ นครหลวงโปรโมชั่น เรียกได้ว่าเป็นที่น่าเสียดายอย่างมากกับการแข่งขันแมตช์ชิงแชมป์โลกที่ได้พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเดียดายซึ่งหลังจากศรีสะเกษนครหลวงโปรมันกำปั้นอดีตแชมป์โลกชาวไทยสองสมัยแพ้ที่ เค โอ เจสซีโรดริเกซเจ้าของแชมป์โลก รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของสภามวยโลกในยกที่ แปด ทำให้เจ้าแหลมเสียสถิติการแพ้หนที่ สอง จาก ห้าสิบเจ็ด ไฟท์ที่ขึ้นสังเวียนขณะที่เจสซีโรดริเกซยังคงทำสถิติไร้พ่ายชก สิบหก ไฟท์ชนะรวดชนะ สิบเอ็ด ไฟท์ แต่จากนี้ศรีสะเกษยังมีโอกาสได้กลับไปต่อยที่สหรัฐอเมริกาอีกครั้งและหากชนะได้ก็มีสิทธิ์ได้ขึ้นไปชิงแชมป์โลกตามที่เอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์ของแมทรูมได้แจ้งมายังเสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ผู้จัดการส่วนตัว ล่าสุดเงินรางวัลที่เจ้าแหลมได้รับ สาม ล้านบาทจากไฟต์ดังกล่าวแบ่งเป็นจากแมทรูม สอง ล้านบาทและผู้สนับสนุนอย่าง เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ อีก หนึ่ง ล้านบาทมีรายงานว่าเสี่ยหุยได้มอบให้ศรีสะเกษถึง สอง ล้านบาท โดยไม่ต้องเสียภาษีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ค่อนข้างสูงสำหรับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นจะเดินทางกลับถึงสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิวันนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที
Many thanks for watching. Please subscribe for more videos.